สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นเกม เกมโปรนะครับ ก็คือเป็นเกมระหว่างเคอเจียกับ Park Junghwan นะครับในรายการนองซิมครับนองซิมครับก็คือรายการที่แต่ละประเทศนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด สาม ประเทศที่ได้เข้าร่วมก็คือจีนเกาหลีญี่ปุ่น มาร่วมนะครับ แล้วก็แข่งกัน ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมตัดสินระหว่างจีนกับเกาหลีว่าใครจะได้เป็นแชมป์นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็คือ ถ้าใครชนะปุ๊บได้เป็นแชมป์ทันทีเพราะฉะนั้นเกมนี้ก็เลยเหมือนแบบมีความหมายของสำหรับทั้ง Park Junghwan และเคอเจียครับก็คือทั้งเกาหลีและจีนมาก ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า เกมนี้มันมีอะไรนะครับ ผมถึงเอามาให้ดู อ่านี่เราผมให้ดู อันนี้ก็คือรูปนะครับ ผมจะย่อรูปแหละ อ่า ประมาณนี้ ตึ๊บ อ่า นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ย อันนี้ก็คือ อันนี้เป็นเกม Park Junghwan กับเคอเจียนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะให้ดูสถานการณ์ ก็คือ เออ ถ้าเกิดแบบคนอยากดูตั้งแต่แรกนะครับ ก็ สามารถหาได้ตามเว็บโกฟาโกะนะครับ หรือว่าที่ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า ก็คือวันนี้ผมจะไม่ได้แบบมาแบบอธิบายทั้งหมดนะครับ ว่าแบบทำไมถึงเดินตรงนี้ทำไมถึงเดินตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ผมจะมาให้ดูแค่จุดสำคัญที่มันแบบ สามารถพลิกเกมได้นะครับ อ่ะทีนี้ตอนนี้เราจะมาดูก่อนนะครับว่ากลุ่มสีขาวทั้งหมดกลุ่มนี้เนี่ยมันยังไม่รอดนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ากลุ่มนี้คือตรงนี้เป็นหนึ่งห้องจริงนะครับ ส่วนตรงนี้อ่ะมันอาจจะเป็นหนึ่งห้องจริงแล้วก็ได้ แต่ว่าสีดำยังสามารถสร้างอะไรได้อีกนะครับ แต่ว่าซึ่งเกมจริงเนี่ย Park Junghwan ก็พยายามจะทำลายห้องนะครับ แต่ว่า ไอ้พวกนี้เป็น center หมดนะครับ ไม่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 มันถึงว่ามันทิ้งมือไม่ได้นะครับ ก็คือถ้าสีดำไปสวนเนี่ย อันนี้สีดำอาจจะตายเองได้นะครับ เพราะสีดำก็ยังไม่รอดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้สีดำต้องรับหมดอ่ะ อันนี้สีอันนี้ก็คือสีขาวก็กลับไปรอดแล้วถูกไหมครับอ่ะ อันนี้ก็แล้วก็สีดำก็กลับมาปิดบ้านตรงนี้นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจบเกมไปด้วย Park Junghwan แพ้ไปครึ่งแต้มนะครับ ซึ่งคือ มันอาจจะใกล้มากจริงๆนะครับ แต่ว่าในกรณีถึงตอนนี้เนี่ย Park Junghwan ไม่มีไม่มีโอกาสที่จะพลิกได้นะครับ ก็คือใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือได้แค่ครึ่งแต้ม เพราะว่าคืออันนี้คือที่เช็ค เอ ไอ มานะครับ ก็คือ ไม่มันแบบ มันครึ่งแต้มจริงอะแต่ว่ามันแบบไม่สามารถพลิกได้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะครับว่า อะไรนะครับที่สามารถพลิกพลิกเกมนี้ได้เลยนะครับ ก็คือพลิกจากจีนชนะเป็นเกาหลีชนะได้เลยนะครับ ซึ่งสีดำสีดำอันนี้เป็น Park Junghwan นะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยก็คือเอ่อตอนที่ผมดูครับ ก็คือผมเช็ค เอ ไอ ไปด้วย แต่ว่าเอตอนที่ผมเช็ค เอ ไอ ในโทรศัพท์นะครับ แล้วแบบเหมือน เอ ไอ ในโทรศัพท์ผมเนี่ยก็ยังไม่ได้ก็คือว่า เก่งในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่า มันไม่สามารถแบบเช็คได้เท่าแบบ เอ ไอ ในคอมอะไรอย่างเงี้ยครับ ขนาดผมใช้ใช้ เอ ไอ ในคอมเนี่ยก็ ยังยังต้องรอเวลาแบบสักพักหนึ่งเลยกว่ามันจะแบบคำนวณเม็ดนี้ได้ออกมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็คือ คือ เราดูก่อนครับว่ากลุ่มสีเออจริงๆผมขอให้เครดิตก่อนนะครับ เพราะว่าเครดิตเนี่ยคือ เม็ดเนี้ยผมไม่ได้หาได้เองนะครับ ก็คือผมดูจากคลิป YouTube ของยุนยุนยองคิมนะครับ ซึ่งผมก็ขออนุญาตเขาแล้วนะครับ ว่าจะเอามาเผยแพร่ให้คนไทยดูนะครับ อ่า ยุนยองคิมเนี่ยก็คือเป็นโปรแปดดั้งของเกาหลีนะครับอ่า ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ได้เห็นเองเหมือนกันเขาก็มีเพื่อนเขาบอกเหมือนกันนะครับอ่า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าอะไรคือที่ทำให้ เป็นเป็นเม็ดที่แบบ คือเคอเจียเนี่ยมือสองมือสองหรือมือสามของโลกถูกไหมครับ Park Junghwan ก็เหมือนกันคือสองกับสองคนเนี้ยสูสีกันมากอยู่อันดับสองกับสามสามของโลกทั้งคู่นะครับ อันดับสองกับสามของโลกเนี่ยจะไม่เห็นเม็ดอะไรอย่างนี้นะครับอ่าทีนี้เรา ดูกันครับว่ามันเม็ดมันคือเม็ดอะไรอ่า อ่าอันนี้เกมจริงดูเกมจริงก่อนนะครับว่ามันเป็นประมาณนี้อ่าปึ๊บปึ๊บ อ่าจบอันนี้ก็แพ้ดำแพ้นะครับแต่ว่า เรามาดูเม็ดแก้กัน เม็ดที่ สามารถพลิกได้เลยนะครับคือสีดำเดินตรงนี้แทน มันต่างกันยังไงถูกไหมครับอ่าเม็ดนี้เนี่ยมันจะ pressure กลุ่มข้างบนมากกว่านะครับก็คือสมมติถ้าสีขาวไม่รับสมมติสีขาวกลับมาสร้างรอดถูกไหมครับอันนี้เป็นเซนเต้ถูกไหม แล้วกลับมาสร้างรอดแบบนี้อันนี้เป็นสองห้องแล้วถูกไหมครับอันนี้เป็นห้องจริงหนึ่งห้องจริงสองห้องจริง แต่ว่าข้างบนเนี่ย สีสีดำจะตามมาเข้าไปแบบนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนเข้าไปตรงนี้อย่างนี้จะเป็นโคนะครับ ซึ่งเป็นโคเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่ขาวสีขาวจะชนะเพราะว่าสีดำเนี่ยโคโคเยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็โคนะครับอันนี้ก็โค เผลอๆตรงนี้เป็นโคเลยนะครับอันนี้ก็โคนะครับโคโคสีดำค่อนข้างเยอะมากซึ่งแบบจริงๆสีสีสีดำแบบว่าเอาอะไรก็ได้เลยเอาแบบสักอย่างหนึ่งก็คือถือว่าชนะแล้วเพราะว่าอย่างเกมจริงเนี่ยก็คือมันครึ่งแต้มเองถูกไหมครับถ้าเกิดอันเนี้ยเขาได้แบบอะไรสักอย่างหนึ่งไปเนี่ยก็คือสีดำชนะแน่นอน อ่า แต่ว่าสิ่งที่ Park Junghwan ไม่เห็นนะครับไม่ใช่อันนี้ครับ สิ่งที่ Park Junghwan ไม่เห็นนะก็คือ Park Junghwan คิดว่าสีขาวรับใช่ไหมครับแล้วสีดำอะทำอะไรฝั่งนี้ไม่ได้ ก็คือถูกต้องครับถ้าเกิดเราทำอะไรธรรมดาอย่างเช่นเราเดินอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีทางฆ่าได้อย่างแน่นอนครับอันนี้เราฆ่าไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะว่าตอนนี้มันเป็นห้องจริงแหละ แต่ว่านะครับแต่ว่า เรามีเทสุจิอยู่ครับก็คือเทสุอันนี้เป็นโปรแปดดั้งเหมือนเป็นเพื่อนโปรของยุนยองคิมเห็นนะครับก็คือสามารถเดินตรงนี้ได้นะครับ เดินนี้ปุ๊บจบเลยเดินนี้ปุ๊บก็คือสีขาวกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยทั้งกลุ่มเลยของเคอเจียเนี่ยตายทั้งกลุ่มตายทันทีนะครับตายทั้งกลุ่มเลยอย่างนี้ตายหมดเลย ตายยังไงอ่ะสมมติสีขาวปิดสีดำจะแทรกลงไปนะครับสีดำสมมติสีขาวกินอันนี้ปุ๊บอันนี้เป็นห้องปลอมเนอะ ห้องปลอมนะครับอันนี้มีแค่ห้องจริงห้องเดียวอันนี้ไม่สามารถกลับบ้านได้นะครับเดินนี่ปุ๊บมันตัดได้อยู่ดี ไม่สามารถกลับบ้านได้นะครับ อ่า แล้วถ้าสมมติเดินอย่างนี้ล่ะ ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ไม่สามารถได้อยู่ดีนะครับเพราะว่าอย่างนี้ต่อให้กลับตรงนี้ได้แต่ว่าก็ตัดตรงนี้ได้อยู่ดีนะครับสีขาวไม่สามารถทำอะไรสีดำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าจริงๆผมว่า Park Junghwan ถ้าเกิดแบบว่ามีเวลาเยอะกว่านี้ก็อาจจะเห็นนะครับแต่ว่าในการแข่งเนี่ยมันเป็นเบียวอย่างนี้นะครับเบียวมีก็คือเหมือนแบบว่าทุกเม็ดเนี่ยต้องลงภายในแบบถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นหกสิบวินะแต่ว่าก็คือมันไม่มันมันกดดันอะแบบคนแข่งมันมันไม่ได้เหมือนแบบคนดูนะครับคนดูมันแบบก็คือจะพูดอะไรก็ได้หรือว่าแบบจะลองอะไรดูอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าถ้าแบบเป็นแข่งจริงมันแบบพลาดเม็ดเดียวก็คือจบเลยครับ อันนี้ก็คือเป็นผมเอามาให้ดูนะครับก็คือเป็นเม็ดเทซุจิที่ แม้กระทั่งมือสองของโลกก็ไม่เห็นนะครับ ครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ